สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ราชาดาบเข้ามาอยู่ใบแรกนะ แสดงถึงความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดนะคะ รวมถึงนะคะเป็นเดือนที่มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูง ไพ่จักรพรรดิด้วยนะ เป็นไพ่ใบใหญ่เลยนะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพิจิกนี่นะคะ อิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำเข้ามาขึ้นไหวหลายใบ รวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วย เรื่องของข่าวทางไกลนะต่างๆมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะยังเป็นเดือนที่โดดเด่นกับเรื่องงานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่นะคะสองไม้นะคะ การประสานงานกันเป็นคู่นะนะคะเจ็ดไม้นะ ความขยันกับเรื่องงานสิบไม้นะคะ ความรับผิดชอบหรือความคิดที่จะขยายธุรกิจนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่เจ้าชายไม้ การเริ่มต้นข่าวดีนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางนะ หรือเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ หรือข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วย ฉะนั้นในช่วงนี้งานนี้ค่อนข้างเกิดโอกาส ตำแหน่งของหัวหน้าก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งนะคะเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารก็ส่งเสริมดวง เรื่องเพื่อนนะคะ ก็เข้ามานะส่งเสริมกับเรื่องงานด้วยนะคะ ถือว่างานมากนะ ความรับผิดชอบเยอะแต่ถือว่าโดดเด่นค่ะ แล้วก็มีความคิดที่จะเริ่มต้นกับเรื่องของการทำงานใหม่ๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ อิทธิพลของไพ่ราชินีเหรียญเป็นไพ่การเงินที่ดีนะคะ ถือว่ารายได้การเงินส่งผลดีค่ะ แล้วก็สอดคล้องกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งของลูกน้อง ตำแหน่งของบริวาร ลูกนะคะ หรือว่าหลาน หรือแม้แต่กลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามาสนับสนุนดวงการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักจริงๆอ่ะนะคะอิทธิพลของไพ่ราชาดาบ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเวลารักใครรักยากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง แต่อิทธิพลของไพ่ความรักนะคะ หรือว่าไพ่ที่ดีเข้ามานะคะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาพัฒนาสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วยไม่ว่าจะเป็นรักจากการทำงานนะคะ พบรักจากการไปติดต่องานหรือแม้แต่คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ขยันนะคะ หรือว่าเข้ามาส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจให้กับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ อาจจะเป็นช่วงแรกที่มีเรื่องของการคบหากันหรือพูดคุยกันเป็นเพื่อน แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะส่งข้อความเข้าหากันนะคะ หรือพูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนากันมากขึ้น ฉะนั้นถือว่าคนโสดมีดวงนะคะ ที่จะมีคนนะคะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องการเงิน ถือว่าเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกัน แต่เดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาความจุกจิกหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง เรื่องของความเอาใจใส่ที่อยากให้มีมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนนี้ต้องเยอะหน่อย รวมถึงนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ อาจจะต้องปรับกันหรือเติมความหวานกันให้มากค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ แล้วก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหาร รวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ปัญหาเรื่องของสายตาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีพิจิกวันอาทิตย์ถือว่ามีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ แต่ต้องรู้จักประนีประนอมกับเรื่องงานบ้างนะคะ หรือนะคะอาจจะต้องระวังการมีปัญหานะคะกับคนที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิหรือคนที่มีความรู้ความสามารถในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาสร้างข่าวลือหรือเข้ามาจับผิดคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังการมีปัญหานะคะ กับคนที่มีความรู้ความสามารถ หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานในช่วงนี้ด้วยนะต้องลดทิฐิลดอีโก้หรือลดความดื้อรั้นลง แล้วก็ต้องพยายามปรับตัวด้วยนะคะ เรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความต่างๆ ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ก็ต้องลงไปดูแลค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน การเงินแล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของความรักค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้าง แต่ถือว่าเดือนนี้จะมีเป้าหมายใหม่ๆทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ หน้าที่จะสดใส เรื่องของการเงินรายได้ก็ยังส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะที่จะเอาใจใส่กันมากขึ้น สุขภาพร่างกายอยากให้ระวังเรื่องของอาหารการกิน หรือปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหาร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเด่นกับเรื่องงานควรที่จะประสานงานกันเป็นคู่นะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องมีหุ้นส่วนนะคะ หรือมีคู่หูด้วยกับเรื่องของการประสานงานกัน แล้วก็ที่ปรึกษากับเรื่องของการทำงานนะจะส่งผลดีค่ะ เพื่อนจะเข้ามานำข่าวดีให้นะคะ การเงินนี่รายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นกับเรื่องงาน อาจจะเป็นเดือนที่ต้องเข้าหางานหรือสร้างผลงานให้มาก รวมถึงบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังทำผลงานกำลังทำยอด หรือกำลังจะเปิดกิจการนะคะ ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จ การเงินนี่รายได้มาจากงานค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานหรือจากการติดต่องานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถ้าทำงานด้านการสื่อสารนะคะ หรือว่าทำงานในเรื่องของสื่อสารออนไลน์ต่างๆนะคะ เรื่องของเอกสารด้วย หรือว่างานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของการขายโทรศัพท์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารต่างๆ ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ นี่มองว่านะคะเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะ แต่ถ้าเราทำงานประจำในช่วงนี้ถือว่ายังเป็นช่วงที่ยังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ แต่อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับเราต้องสร้างผลงานหรือต้องดูแลในเรื่องของเอกสารให้มากหน่อย หรือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะต่อสัญญา หรืออาจจะมีข่าวนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมาก็ได้ ถือว่างานต่างๆนี่ยังส่งผลดีนะคะ ถ้ากำลังสงสัยว่าจะทำงานที่นี่ต่อ หรือจะไปสมัครงานที่ใหม่ดี งานที่นี่ยังเป็นงานที่ตอบโจทย์ หรือยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้มากค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังมาจากงานอยู่ แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือบ้างนะคะ บางคนมีความคิดจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไง ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ แล้วก็ไปควบคุมนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนี้ให้ไปปรับ สุขภาพร่างกายปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน โอกาสหรือการเริ่มต้นกับเรื่องงานต่างๆจะเกิดขึ้นนะคะ ลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ จะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานเกิดการขยายตัว อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปฝึกฝนอบรมงานนะคะ หรือมีคนต่างถิ่น หรือคนแถวๆเพื่อนบ้านเราอ่ะเข้ามาติดต่อกับเรื่องงานด้วย การเงินนี่รายได้ดีค่ะนะคะ การเงินมาจากงานนะ หรือว่าการเงินที่เราคาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกัน หรือพบรักจากการทำงาน หรือการติดต่องาน หรือการไปอบรมงานค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังต้องระวังนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขัดขวางนะ หรือสร้างปัญหาทำให้การทำงานหรือการเคลื่อนไหวของคนที่เกิดราศีพิจิกติดขัดได้ค่ะ อาจจะถูกปรับนะคะ หรือถูกเรียกร้องบางสิ่งนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้กระทบกับเรื่องของการทำงานได้ และเอกสารต่างๆต้องตรวจสอบค่ะส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกรายได้ดีเดือนนี้นะคะ จะเป็นไปตามเป้าค่ะ หรือมีเรื่องของการเงินหรือส่วนแบ่งบางส่วนเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ ก็นะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ว่าคนโสดอาจจะต้องเปิดนะคะใจนะคะ หรือเปิดโอกาส ที่จะได้พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ เพราะความรักที่เข้ามาอาจจะทำให้รู้สึกว่ายังกังวลใจอยู่หรือยังกลัวนะคะ หรือว่ายังมองไม่เห็นโอกาสที่จะพัฒนากันเลยนะคะฉะนั้นในเรื่องของความกังวลใจที่มีมากจนเกินไปอาจทำให้สูญเสียโอกาสนะ เราอาจจะต้องแบบทำให้ความสัมพันธ์มันสบายๆอ่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆไปก่อน จะทำให้คนโสดพบรักที่ดีนะคะ ต้องต้องรู้จักไขปัญหาในใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เปิดปมในใจตัวเองนะ จะได้เริ่มนะที่จะสามารถคบหาใครได้ คือก่อนจะรักใครต้องรักตัวเองซะก่อนนะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องระวัง เพราะปัญหาความอึดอัด ปัญหาความหึงหวงกันนะ อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็คู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อาการที่เกี่ยวข้องกับอาการอักเสบบริเวณผิวหนังค่ะ แล้วก็นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ หรือการปวดกระดูกต้นคอนะ วันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ